เอาไหมออฟ ของแม่พี่ นาทีของออฟฟิศ
เอาอีเป้กันได้หรอพูดบอกบอกแล้ว
เอามาที่ซื้อให้
คุณพันถอยออกทางเลยคุณพัน
ตอนนี้เราก็ประกอบมาหนึ่งตัวนะอีกสี่ อีกสี่ตัวนี่ คงไม่ประกอบไม่ลองคิดเอง
อันนี้ประกอบมาหนึ่งเตียงนะคะ
เก็บนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากางออกหมดนี่ก็เวลาเก็บพื้นที่ก็
อีกสี่เตียงนะคะ ก็
ก็ต้องใช้พื้นที่ในการ
เอามาเป็นชุดเลย
วางเตียงนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะยังไงก็ลองเดาเองเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
มันจะไปไปไง
นางรำบ้าน
วางเลยครับกองแล้วกองเรียงข้างหน้าเลยครับ เราจะเรียงกันตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแบบพ่อใหญ่นิ่ม พ่อใหญ่นิ่มมาแบบพ่อใหญ่นิ่ม
นั่นแหละสองคนพอ แต่ว่าป่วยอยู่แต่คนละข้างเลยเนาะเขาบอก เดี๋ยวอำเภออื่นเห็นน้อยใจ ได้ ครับ ว่าตอนนี้คือที่
มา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 เดี๋ยวก่อน ไปนี่น้องไปนี่ ตั้งวะตั้งขายวะตั้งแค่ขา
นอนเลยครับ
มันสิมีของวะ
หมายหมายถึงว่าถอยรถไปข้างหน้าแล้วก็ไปจุดหน้ารถเดียวเลย
นี่ก็เป็นครั้งที่สาม
เดี๋ยว เนี่ยมีนะครับเราก็ลงเลย
ลบมาในทุกเอาไว้เลย
ความดัน
ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งดัง
เลยว่าคันนี้
นั่งรถค่ะนั่งรถค่ะ
เลยพระท่าน
พี่อนุวัฒน์อุ้ยโทษเดี๋ยวแป๊บนึง ให้เอานี้ขึ้นมาเรียงเหรอ
เอาขึ้นเอาขึ้นเรียงเลย
ไม่เอา
เวลาเราขอเรียงช่วย เดี๋ยวเรา
เรียงแล้วเปลี่ยนเลย
วางเรียงโชว์เลยครับ
ความดันก็ยัง
เรียง
เลยนี่เลย
ดีทดสอบมาแล้วครับทดสอบมาแล้วทดสอบคุณภาพแล้ว
ค่ะ
ทดสอบคุณภาพ
ทดสอบแล้วค่ะ คนอ้วนใช้ไม่ได้
มีอาสาสมัครทดลองมาแล้ว
ข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ข้างหน้า
นวดไม่นานนะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่นิ่มด้วย
ดีแล้วต้องโชว์บ้านเรา
ให้หน่อย
ที่เรามาใช้บริการนวด
ครับ
ที่เราจองมาใช่ไหม
นวดผ่อนคลายมาก
ได้เลย
เพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาว่าเราเป็นโรคประจำตัวอะไร
นวดบำบัดความงามยิ่งนวดยิ่งสวยครับที่นี่นะ นวดปุ๊บเต่งตึงขึ้นทุกวัน
อาจารย์ว่า
น่า
จะมาด้วยไหม
ถ้าไม่เต่งตึงจะมา
สิ้นเดือนนี้นะครับจะมีการเปิดคลินิก นะแพทย์
ตอนแรกบำบัดนวดนี่ไม่เอาพอเต่งตึงมาบอกมาด้วย
นะครับตากล้องก็อยู่
ไทยที่
ไฟร้อนๆ
ได้มาตรฐาน
อยู่ในรถงั้นเดี๋ยวรีวิวตรงนี้เนาะนะครับ
นี่แหละ
ตากล้องก็สีแดดสีห้อนแท้
ไม่ยากครับ
เดี๋ยวจะชดเชยโดยการให้ยาดมหอมสมุนไพรกลับบ้านทุกท่าน
โอ้มียา
ดับไปแล้วหนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวพี่เตรียม
มันร้อน
เดี๋ยวหอมมาเด้อไปเอาแจกเลย เอากล้องของเราเริ่มร้อนก็ไป ถ้าเป็นของเขาเราให้แม่บอก
ป้ามาป้า
ป้าเนี่ยชูโรงเลยนะครับ เข้ามานะครับห้ามพลาดนะครับ
ทำไมขากล้องประมาณไม่ได้
โอเค
ไม่เห็น ไม่ใช่ไม่ใช่ฝากนั่นอยู่ไม่เห็นก็ยกขาใหญ่
เอ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนี้ดีกว่า ให้เรายืนตรงกลางนี้ด้วย เอ่อเราจะยืนตรงนี้ด้วยนะครับ ยืนตรงนี้พร้อมค่อย
ตากล้องเขาร้อน ตากล้องร้อนบอกตากล้องร้อนครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะถ่ายไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะตามภาพไป
ลงไปแล้วนึก
ลงไปแล้ว
แต่เสือเราขยับออกไปนู่นบัดนี้
ลุงอยู่ได้ไม่นานลุงแล้ว
มันไม่สวย
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต
เออใช่ใช่ใช่ถือคนละเครื่อง
ให้ให้คุณหมอลงยกเตียงครับ
เชิญเลย
เอาลูกป้าป้าพากันยกเตียงมาเนี่ย ถือเตียงไว้
เอาเรียนเชิญประธานเก้าตำบลนะครับว่าเก้าหมู่บ้านไหม
เก้าหมู่บ้าน
ไปครบเลยนะครับ เป็นสักขีพยาน
โอ้ยมานวดอยู่นะเนี่ยแบบนี้ เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปิยวัฒน์ประธานตำบลเราครับ คนนี้นะครับสำรวจทุกพื้นที่
อ๋อ
นี่ก็มีประธานทั้ง
ประธานอสม
เจ็ดแปดเก้า
พอแล้ว เข้ามาพอแล้วเข้ามาเออแบตมันจะไม่ใช่ร้อนมันจะดับ ได้อยู่เออถืออันหนึ่งถืออันหนึ่ง
เอียงข้างครับเอียงข้างข้างเดียวกันนะครับเนาะเอียงนิดนึง
ก็จะมีหัวหน้าอสมคณะอสมนะคะประจำ
นี้ได้
หมู่บ้านนะคะ
ลุงพลกับพลพลครับ
อันนี้ก็มามอบนะคะแล้วนะคะวันนี้
ก็ให้พลพลอยู่ด้วยกันนะ โอเคครับผม นี่ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับเนาะ
ขอกล่าวอะไรหน่อยนะครับเพื่อ
ครับ แต่หมดแล้วเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอขอบคุณคุณป้าแตนที่ทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับเนาะที่ร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นเตียงผู้ป่วยนะครับแล้วก็เครื่องวัดความดันโลหิตซึ่ง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในส่วนของตำบลกุดละคำของเราก็พื้นที่ข้างเคียงนั้นต้องใช้เตียงไหมจะเป็นเฉพาะโรงพยาบาลหรือเปล่าตอนนี้เรามีนโยบายนะครับจากโรงพยาบาลชุมชนสู่รพสตซึ่งเป็นการ ติดตามเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะครับจากโรงพยาบาลมาสู่ในชุมชนเตียงต่างๆที่ท่านเห็นเหล่านี้นะครับรวมๆน่าจะสิบเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็จะนำส่งต่อให้กับผู้ป่วยในชุมชนของเราที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงทั้งผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเบาหวานความดันที่ต้องการวัดความดันโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อประสิทธิภาพในการรักษาของผู้ป่วยในตำบลของเราให้ดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะครับในโอกาสนี้นะครับผมในนามของโรงพยาบาลของเรานะครับรพสตบ้านจำปาดงแล้วก็ชมรมอสมอาสาสมัครทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนแล้วก็ผู้ป่วยทุกคนนะครับต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณ สมรกันทวงศ์แล้วก็คุณแม่อมพรแซ่ถึง
คุณวารี
คุณวลีครับ โรเซนอาเวอร์นะครับจากออสเตรียเวียนนาแล้วก็ใครพี่
คุณกฤษอุบล
อ่ะ
วินิจผลนะครับ
ครับ
คุณ แสงราชกองมีนะครับคุณอัชราอุชราบัวพึ่งนะครับคุณ
ครับ ครับ
พี่ละติชัยสารคุณทองปากลายลวดหรือพี่ต้อมนะครับจากฮ่องกงนะครับช่วยกันมานะครับเตียง
ครับ
คุณวาลีให้เตียงมาสองเตียงนะครับพร้อมด้วยเครื่องหนึ่งเครื่องแล้วคุณสมรเนี่ยจะให้เครื่องนะครับเครื่องวัดมาสิบเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับสิบตัวเขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวหรือเครื่องครับ
เครื่องครับเป็นเครื่องครับได้ครับผม
เป็นเครื่องเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับรวมแล้วจริงๆยอดประมาณสามสิบเครื่องสามสิบตัว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะเอามาเสริมให้นะครับอาจจะไม่ได้มาถ่ายรูปเพราะว่าสั่งมาไม่ทันวันนี้
ครับ
ครับผมได้ครับ
ขอมอบก่อนเนาะด้วยกลัวภารกิจของลุงของป้าจะจะไม่ว่างก็เลยวันนี้มีโอกาสก็เลย
ครับ
ครับ
นะครับได้นำมามอบให้ก่อน นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เห็นว่ายังขาดกระทะอีกใช่ไหมครับ
กระทะอะไร
และ
กระทะอะไร
สลักชื่อนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคนไข้ให้กับทุกท่านได้รับทราบว่ากุศลบุญครั้งนี้เนี่ยมาจากท่านท่านใดบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นอกจากจะเป็นกุศโลบายในการดูแลผู้ป่วยแล้วยังเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะอยากจะเชิญชวนให้กับท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับที่จะต้องการที่จะบริจาคทรัพย์หรือว่าแม้แต่อุปกรณ์การแพทย์ใดๆก็แล้วแต่ทุกโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ทุกๆพื้นที่นะครับที่ยังต้องการอยู่ถือว่าเป็นอานิสงส์อย่างแรงกล้าอานิสงส์นี้ขอให้ทุกท่านที่บริจาคในครั้งนี้แล้วก็ทุกๆท่านที่ได้ชมตรงนี้อยู่นะครับรวมถึงลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับมีแต่ความสุขไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ ผมขอจะเสริมนิดนึงนะครับพอดี
ครับผม
สาธุสาธุสาธุนะคะกับ
เมื่อกี้ พูด
เอฟ ซี
ชื่อท่านขาดไป
อืม
นะครับคุณ ท่านพลอากาศตรี
ทีนี้
พินิจนะครับและคุณแม่อุไรโฉมเฉิดนะครับให้เตียงมาหนึ่งเตียงและเครื่องวัดความดันอีกสี่เครื่อง
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวดูผ่านไลฟ์สดของยูทูบเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีกี่ท่านนะครับก็ต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดีครับอากาศร้อนเนาะ
อะไรส่งมอบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดี
เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะ
ร่ม
ค่ะ
พาไปบุกคนบ้าน
ก่อนนะครับเขาร่มก่อน
ครับผม
คนไข้เลยเออครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
ผม
ครับ
สำหรับ
ครับ
ครับ
ช่องเม่พีกกกอกก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ